อืม เพื่อเพื่อคิดถึงลู
โทกิดานะ
สายาไหม ลูสายาไม่อยู่
ไม่เลยก็เลย
ลูสายาอยู่บนดอย
เจ้าแล้ว
ลูสายา
มาว่า
เอ่อ ไปดูงานให้
โทกิดา
ให้ผม ให้เรา
แม่มา
ทำงานให้เรานะ ลูสายาตอนนี้ คิดถึงลูสายาเฮ้ย ลูสายา ลูสายา คือคืนนี้ไม่รู้จะนอนยังไงแน่นอน <laughs> นะ พรุ่งนี้จะได้กลับไหมสระ
ไม่ใช่ยาหนูบ้าน
ฮะ
ไม่ใช่ยาหนู
ทำไมไม่รู้ เฮ้ย